ข้าพเจ้าเป็นมนุษย์ที่ชั่วร้าย ข้าพเจ้าหาที่อยู่พัดเพพเนจรมา
คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่าสิบแปดให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชานบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีฟาร์มตกลุกได้ยากได้รูดเท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่า
ตอนนี้นะครับเราอยู่ติดชายแดนประเทศเพื่อนบ้านก็คือกัมพูชาอำเภออรัญญประเทศนะครับ ซึ่งถ้าตามประวัติเนี่ยตามความเชื่อของคนไทยนะครับเขาเชื่อว่าของเขมรแรง แต่เคสเนี้ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับของเขมรแต่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงผี แต่ผมก็ตกใจนะครับว่าครอบครัวเนี้ยเขาเคยเลี้ยงผีมาตลอดบูชามาตลอดแต่ช่วงโควิดเนี่ยเขาไม่มีการบูชา ความจริงถ้าคนที่มันเป็นผี และมันมีคุณธรรมเนี่ยมึงก็ต้องเข้าใจด้วยว่าช่วงโควิดเนี่ยมันคือช่วงที่ทุกคนแย่ แล้วมึงจะอะไรกับครอบครัวนี่วะ
ไอ้เหี้ยผีมีแว้นโควิดด้วย
เดี๋ยวนะ จะเล่าให้ฟังนะถ้าผมไปเจอว่าเคสเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับการไม่ได้เลี้ยงผีช่วงโควิด สวัสดียาย
สวัสดีครับ
คนไหนที่ผีเข้าครับ
คนไหนยาย
ครับเนี่ยครับ
แล้วเราเป็นอะไร
ผมเป็นลูกชายครับ
เห็นทีมงานบอกว่าใครเป็นโรคหัวหัวหัวใจ
ผมครับ
ยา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 ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ให้ให้เขานั่งบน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 
ยายขึ้นไปนั่งไปขึ้นไปนั่งไป
นั่งบน
ขอบคุณแม่
เออเออยายยายไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
ไม่ไม่ไม่อย่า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 นั่งบน
เป็นไงยาย
ดีใจค่ะดีใจ
อืม
ที่หมอมาช่วย
อืม
ยายรู้ได้ไงว่าผมมาช่วย คือล่าสุดไปให้พระปัดมาใช่ไหม
อ่าพระ พระมาเอาของที่บ้านนาครับเขามาเขามาเอาของของน้าอีกคนหนึ่งไปพระมามาสวด
แล้วแล้วแกดีขึ้นไหม
ก็
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับไม่ไม่ดีขึ้น
แต่ได้ข่าวเห็นทีมงานบอกว่าเราเป็นลูก
ครับ
และเราป่วยเป็นโรคหัวใจด้วย
เป็นไทรอยด์เป็นหัวใจ
แล้วเราทำงานไหวไหม
ไหวแต่หนักไม่ได้ทำหนักไม่ได้เลย
ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ผมขายของครับขายปลาท่องโกน้ำเต้าหู้อยู่ในหมู่บ้าน
อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ในหมู่บ้านครับ
ขายดีไหม
ตอนเช้าขายตอนเช้าก็ประมาณ ทำงานได้ครับ
หรือว่าเขาเว้นไอ้ตรงนั้นไว้
<laughs> เป็นอันนั้นก็ปกติครับแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบ
แต่ไม่ได้โซ่แส้กุญแจมือเหมือนทนายไพศาลใช่ไหม
<laughs> ครับผม
คือเพื่อนผมอะมันเล่นซาดิสจนเมียต้องไปปฏิบัติธรรม แล้วไปเจอสายธรรมะแทนก็เลยแล้วอยู่ได้นาน
ครับ
อ่ะ
ไปรับขันมา
ยายรับทำไม
ตอนแรกยายปวดขา ไปหาหมอกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย
อืม
นี่มีมีมีร่างทรงอยู่ ไม่ไม่ระบุชื่อเขาเนาะเขาบอกว่าตะบันทัพบุรุษจะมาอยู่ด้วย ให้มารับขัน
แล้วหายไหม
ไม่หาย
อ้าว ไม่หายแล้วไม่เอาขันไปเฟี้ยงร่างทรงเลยยาย
อยู่ไกลมาก
ถ้าอยู่ใกล้ๆโดนไหม
โดน
เออได้เว้ย
ครั้งหนึ่งเสียเงินหลายบาทไหม
ก็ตกเกือบสามหมื่นทั้งซื้อของ
ทำบ่อยไหมครับ
ทำมาอยู่สอง ปีสามปีครั้งสามปีครั้ง
เฉลี่ยแล้วทำถึงสิบครั้งไหม
ไม่ถึงประมาณสามครั้ง
ก็ล่อไปเป็นแสนเลยนะ
ก็ เราไม่เป็นไรคนทหาเงินนะหรอก ยังลูกเต้า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ล่อไปเป็นแสนเลยนะ
ก็ว่าเอ๊ะ ไม่ดีแล้วนะ ทำแบบนี้
แล้วทำไมยายเชื่อ ไปเชื่อมันทำไมอ่ะเคยเห็นมันเหรอ
ไม่เชื่อแต่เราก็ไม่ลบหลู่นะ
เอาก็เนี่ยก็มันทำยายไม่ดีก็ลบหลู่แม่งเลย
ก็จะลบหลู่แล้วเนี่ย
เออเอาเลย
ก็คือว่า ผิดผิดผิดก็ผิดมาตลอดทำตลอดทำยายตลอดทิ่มแทง
อืม
ร้องเหมือนหมูถูกเชือด
อืม
ตลอดมา
อืม
แล้วแล้วแล้วหิ้งหอยายายมีหิ้งหอไหม ยายพาไปดูเลยดิ
ไป
สาธุสาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านพ่อบุญบุรีลงมาประทับร่างข้าพเจ้าให้คุณหมอดูซิ ว่าเป็นยังไงมายังไงพวกท่านถึงมาทำร้ายร่างเนี่ยเป็นยังไงท่านอยากคุณหมอท่านอยากจะดูที่หมอเข้ามาเนี่ยไม่ใช่เข้ามาปราบมาฆ่ามาอะไรเข้ามาอยากรู้ว่า ว่าท่านเนี่ยอยู่ตรงนี้จริงไหมมีจริงไหม ขอให้ท่านนะลงประทับร่างข้าพเจ้าสาธุสาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญท่าน ยอมแล้วนะ
ยอมแล้วบอก
เออกูยอมมึงแล้ว
เออยอมแล้วนะ ยอมแล้วใช่ไหม
ยอมแล้ว
เออ
มึงอย่าทำอะไรกูเลย
เออ แล้วยอมแล้วทำไมจะต้องให้ให้เจ็บให้ปวด
ยอมแล้ว
นะ
ยอมมากยอม
ยอมแล้วที่ไปหมอเขาไม่ได้ฆ่าได้ตี
อันนี้ใครครับ
พ่อบนบุรี
กูไปแล้ว
เออเจ้าไปแล้ว
อ่า
แล้วเจ้าเป็นอย่างจะกลับมาเฮ็ดให้เขาเจ็บเขาปวดให้ค่อยเจ็บค่อยปวดค่อยอีนางมานันทยาเนี่ยบ่ได้อยู่มีความสุขนะ
กูไม่รู้กับมึง
อ้าวที่มาฮู้บ่ฮู้ก็ค่อยจังเลย
มึงพูดไม่ดีมึงก็โดนอย่างนั้นแหละ
ค่อยบ่ฮู้เว้าอย่างบ่ดี
อย่าอย่าหยุดหยุด
ไปสาวเออ
กลัวแล้ว
เออ
กลัวแล้วข้าพเจ้ากลัวท่านแล้ว
เออ
ท่านจะคุยอะไรข้าไม่มีที่อยู่ข้าไม่มีที่อยู่ข้าก็ต้องอาศัยร่างของญาติเป็นทวดเป็นปู่ย่าตาทวด
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบุญค่ะต้องการอยากมีที่พักอาศัยที่อยู่ที่กิน
แล้วที่ว่าไปอยู่วัดบ่ได้ไปอยู่หรอ
ไป ไปเอ่ยองค์อื่นเข้าไป ข้าพเจ้าไม่ได้ไป
เอา
นะ
เอาแล้วจะว่า
เพราะแรงข้าแรงเข้าไม่ถึงข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่กลัวแต่วันนี้ข้าพเจ้ากลัวแล้ว
กลัวอะไรฮะ
กลัวหมอปลา
กลัวหมอ
แล้วทำไมถึงไม่ไปเกิดนะครับ
ข้าพเจ้าไม่มีบุญที่จะไปเกิด
เอาแล้วที่เฮ็ดบุญให้อันนี้เฮ็ดกฐินเฮ็ด
ข้าพเจ้าไม่ถึงไม่ถึงท่าน ข้าพเจ้าไปไม่ถึงท่าน บุญของข้าไม่ถึงท่านเพราะข้าบาปเหลือเกิน ข้าพเจ้าบาปมา
แล้วเจ้าอยากไปเกิดบ่หมอปลาเพิ่นจะเอาไปเกิดแล้วไปกับเพิ่นเด้อ
ยอม
เออยอม
ข้าพเจ้ายอม
เออไป
ยอมทุกสิ่งทุกอย่าง
เออไปอืมเพิ่นจะให้ไปเกิดแล้วไปเพิ่นจะมาส่งไปเกิดแล้วไปกับเพิ่นเด้อ พ่อเด้อ ไปกับเพิ่น
ข้าพเจ้ายอมยอมไปทุกสิ่งทุกอย่างไปทุกที่ทุกทาง
เออไป
ข้าพเจ้าอยากจะไป
เป็นทวดของคุณยายเหรอครับ
เป็นทวดเป็นทวด
เป็นอะไรตายฮะ
อันนี้เราไม่รู้
ข้าพเจ้านะนะ ข้าพเจ้าโดนฆ่า
เมื่อก่อนเขาเป็นเขาอยู่ฝั่งนี้
ข้าพเจ้าโดนฆ่าเพราะข้าพเจ้าไม่ใช่เป็นมนุษย์ที่ดีเหมือนพวกท่าน ข้าพเจ้าเป็นมนุษย์ที่ชั่วร้าย ข้าพเจ้าหาที่อยู่พัดเพพเนจรมา ข้าเลยมามาเห็น
มึงก็เข้าใจโยนนะไอ้เหี้ยฝุ่นมันโดนกูเนี่ย กูต้องมาเปลี่ยนเสื้ออีก รู้แล้วทำไมให้กูนั่งตรงนี้
ท่านไม่มีความสามารถถ้าข้าพเจ้าไม่มีความสามารถจะต่อสู้กับท่านแล้ว
คือยาย
จ้า
ยายเชื่อผมนะ
จ้ะ
มันเป็นอย่างนี้ ยายอ่ะกลัวยายไม่ต้องยกมือไหว้ผม ยายได้กลัวยายอ่ะมีความกังวลยายมีความกลัว ในสิ่งของพวกเนี้ย ที่ยายรับไปเสียเงินเสียทองมา ถ้าตราบใด แม่เราหรือตัวในคนในครอบครัวเดินผ่านณจุดเนี้ย ยายก็จะเกิดความกังวลอยู่แล้ว ว่ามันยังมีสิ่งเหล่านี้อยู่ แต่ถ้าอยากให้ยายหายปกติเลย ก็ทำลายของเนี่ยให้มันจบสิ้นไป พอมันทำลายของนี้จบสิ้นไปในบ้านนี้ก็มีที่โล่งแล้ว พอเดินผ่านก็ไม่เจอภาพบาดหูบาดตาบาดใจยายก็จะหายปกติมันก็จะมีใครมาลงการที่มาลงยายเนี่ยยายแกรู้สติทุกอย่างเพียงแต่แกกลัว ในสิ่งที่ เคยโดนกระทำ กลัวทุกอย่างฮะเอาง่ายกลัวทุกอย่าง ผมจัดการนะยาย จัดการนะผมขอจัดการ
จัดการเลยค่ะ
เดี๋ยวผมค่อย
พร้อม ขอให้ทีมงาน
เออเรา
พร้อม
ทำให้ครอบครัวเขาสบายใจ เดี๋ยวเราจะสวดถอนให้ ในตัวยาย ทีมงานผมขอใช้สินเลย
นั่นน่ะมันชื่ออะไร
พ่ออ่อนนะเขาเรียกชื่อพ่ออะไรกันนะครับ
พ่อบุญครับ
พ่อบุญ
จอยเจอดี
เอ่อทีมงานเอานี่ออกก่อนเลย เอาใส่ถุงปุ๋ยดิเพื่อนจะไปโยนทำไม
ใส่ตากล้อง จานเผื่อไว้ใช้ เทปนี้เป็นเทปที่กูสกปรกสุดละ โอ้โหเละเสื้อกู
เอาถุงปุ๋ยไปอีกครับมันไม่พอหรอกลูกนะพี่
เดี๋ยว
อันนั้นคืออะไร
ผ้าอะไรก็ไม่รู้
ชุดไหมถ้าชุดเอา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 ออกมาใช้ได้เอาออกมา อะไรที่ใช้ได้ใช้ชุดไหม เออชุดนี้เอาเอาเอาเผื่อใครใส่
เป็นผ้าเป็นผ้า
เออเป็นผ้า แต่แยกกันเอาขยะไปทิ้งเดียว ดาบ ดาบอันนี้คือ มันเป็นของเจ้าของวันใช่ไหม แต่วันนี้ เราก็ต้องต้องใช้ดาบเนี้ย ที่เขาเคยรับมันไอ้ปัดเป่าไล่สิ่งไม่ดีที่เขาเชื่อว่าอยู่ในตัวเขาออก นะครับ
อืม
เสร็จแล้วไงอันนั้นทิ้งได้เลย
อ่า
อันนี้ไม่ออกว่ะ
บรรลัยการช่างครับ
จุดทูปให้ดอกจุดทูปให้ดอก หรือว่าเราเดินผ่านบริเวณเนี้ยอย่างน้อยอ่ะมันโล่งหูโล่งตา เราก็เกิดความสบายใจแล้วแม่ก็ไม่กังวลถึงอาการที่จะเป็นอีกหรือ ไม่ต้องไปกังวลว่า เราจะต้องมายกให้เขา ยกครูทำพิธีเลี้ยงอะไรอ่ะ เฮ้ยกูว่าเป็นพอขึ้นป่ะกูว่าเรียกแล้ว นี่พ่อก่อน
อยาก
นี่พ่อก่อนพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดการเอง
เอาละกูอยากเอา
เดี๋ยวกูเริ่มขึ้นไป นี่นะครับผม อยากจะบอกทุกคนแล้วว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเชื่อว่า เขามาปกป้องรักษาเราเนี่ย มันไม่มีจริงหรอกครับ สิ่งที่จะมาปกป้องรักษาเราได้ ก็คือ สถาบันครอบครัวนี่นะครับ เห็นไหมว่าสุดท้ายพอยายป่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเชื่อรับกันมาต้องเสียเงินเสียทองหลักหมื่นหลักแสนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ปายาเสร็จแล้วใช่ไหมพี่
อะไร
เก็บจิบ เออแล้วนี้เก็บใหญ่เหรอ